สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถ ครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งของเรานะครับ ก็ เป็นรุ่น Everest นะครับ Everest เนี่ยมีจำหน่ายของเรามีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่เนาะตอนนี้ก็เอาราคาเริ่มต้นเลยนะก็หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเป็นตัวเทนนะครับก็ราคาไล่ไปเลยนะครับล้านสองล้านห้าล้านเจ็ดนะครับล้านเก้ายันตัวท็อปสุดนะครับก็เป็นตัวนั้นเป็นแพลตินัมเนาะขับสี่ก็เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวนั้นก็สองล้านกว่าบาทนะครับสองล้านสองแสนนะครับ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็มีหลายรุ่นเนาะ ตัว เรื่องของ body เหมือนกันนะครับ body เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันนะครับทุกรุ่นนะฮะมันจะมาต่างกันก็เรื่องของตัวออปชันนะครับขนาดล้อพวกของออปชันพวกนี้นะฮะอย่างนั้นลูกค้าท่านใดแบบบางทีเห็นรูปแบบการตกแต่งเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาไปใส่กับรุ่นที่เราต้องการได้นะครับ แต่วันนี้นะครับ เอเวอเรสต์ที่ก็มารีวิวจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ก็ ตัวปัจจุบันที่ Ford จำหน่ายนะครับก็จะมีแต่ตัวสปอร์ตแพ็กเกจเนาะนะครับก็คือรถที่มีตัวช่วยการขับขี่นะครับมีกล้องรอบคันมีระบบช่วยเบรกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะ นี่นะครับ รถที่เรามารีวิว นะครับ New Ford Everest Sport Package B นี่คือชื่อเต็มๆของเขานะนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับเกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์นะครับได้ด้วยหัวเกียร์นะครับตรงหัวเกียร์เรากดบวกลบได้นะฮะ แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทสีพิเศษมีสีขาวมุกนะครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะสีส้มตอนนี้ไม่มีแล้วนะนะครับอ่ะคันนี้เป็นสีดำถ้าดูจากอย่างเงี้ยนะครับจะเดิมๆเลยนะครับอ่าคันนี้เดิมเลยนะครับของลูกค้าผมนะก็ไปทำนะครับ เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเราตอนเราทำเครื่องเสียงให้ลูกค้าเนี่ยเราวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ถ้าดูจากภายนอกนี่เดิมๆเลยเราก็ ให้ลูกค้ารู้สเปคเลยเนาะนะครับคันนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับรถตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะนี่ก็กระจังหน้าเดิมนะครับเป็นดำเงาแบบนี้เนาะตัวโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงิน นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับหรือตัว Auto High Beam ตัวนี้มี นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะในรถปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราต้องใส่เกียร์พวกเกียร์เดินหน้านะแล้วตอนเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยไฟตัดหมอกถึงจะติดนะครับมันไม่สามารถหมุนจอดหมุนอยู่กับที่โดยการใส่เกียร์ P หรือเกียร์ N ได้แล้วนะครับนั่นก็คือเขาก็ทำตามวัตถุประสงค์ของเขาแหละก็คือตอนขับ นะครับแล้วก็ให้มันช่วยนะครับในการมองเห็นเส้นถนนขอบถนนตอนมืดตอนกลางคืนนะครับของเรามีนะครับถ้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector แบบนี้นะมันจะอยู่ที่ไฟตัดหมอกแต่ถ้าเกิดเป็นไฟหน้าที่เป็นตัวท็อปที่เป็น Matrix อ่ะมันจะอยู่ที่ไฟหน้ามันก็จะ มีเหมือนกันแต่แค่อยู่ต่างที่กันเท่านั้นเอง นี่รถตัวนี้ก็มีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่ด้านหน้าก็จะอยู่ใต้โลโก้ด้านหลังก็จะอยู่ที่ฝาท้ายตรงคาดท้ายเนาะแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งก็ สามร้อยหกสิบองศานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะครับนี่ เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคนนะฮะของเราตรวจจับยันคนนะ แล้วก็เบรกอัตโนมัติเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้า สิ่งที่เขาจับได้สมมุติเป็นสัตว์ถ้าใหญ่กว่ากันชนเนี่ยเขาเบรกแต่ถ้าเกิดมันเล็กกว่าอย่างเงี้ยสมมุติว่ามันเตี้ยเตี้ยกว่ากันชนอย่างเงี้ยเป็นเป็นเหมือนหมาตัวเล็กๆมันไม่ได้เบรกนะครับมันจับไม่ได้นะนะครับต่อให้มันจับได้ว่ามีอยู่ถ้ามันเล็กมันก็ไม่เบรกนะครับเพราะว่าเขาก็มองว่า ต้อง safety เรื่องของคนขับเนาะแต่ตอนเป็นอะไรที่มันเป็นวัตถุใหญ่ๆอะถ้าชนไปมันมีสิทธิ์ที่จะร้ายแรงอย่างนั้นอ่ะเขาเบรกนะครับอ่ะอย่างนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเจอหมานอนอยู่แล้วเราจะไปวิ่งแล้วมันจะเบรกมันไม่ได้เบรกนะครับอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดหมาเดินเป็นหมาใหญ่อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดพันธุ์เล็กๆมันไม่เบรกนะครับ เนาะพวกนี้มันก็มีเงื่อนไขของเขานะครับ อ่ะ เรากล้องไปแล้วไฟหน้าไปแล้วที่ปัดน้ำฝนไปแล้วระบบเบรกไปแล้วอ่ะของเรามีระบบรักษาเลนนะครับระบบรักษาเลนของ Ford เนี่ยไม่ได้สามารถแค่ตั้งให้มันสั่นที่พวงมาลัยนะเราสามารถตั้งให้มันดึงกลับเข้าหาเลนก็ได้นะครับหรือเราจะตั้งให้เขาสั่นก่อนแล้วค่อยดึงกลับก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกที่จะตั้งใช้งานนะครับ cruise control เรามีนะควบคุมความเร็วของเราเนี่ยยังสามารถตั้งเป็น Adaptive Cruise Control ได้เลยนะครับของเราเป็นแบบ Stop and Go ก็คือหยุดยันศูนย์วิ่งมาปุ๊บนะครับคันหน้าชะลอรถเราชะลอนะครับคันข้างหน้าหยุดยันศูนย์รถเราหยุดคันข้างหน้าไปต่อเราไปต่อนะครับไอ้คำว่าหยุดแล้วไปต่อเนี่ยก็คือในสามวินะนะครับเราไปต่อเนาะแต่ถ้าเกิดหยุดนิ่งติดไฟแดงนะครับถ้าเราเปิดออโต้โฮเอาไว้รถมันจะเข้าออโต้โฮให้นะครับอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดเราต้องมาเหยียบเบรกนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะนะครับคลิปนี้ผมแจ้งเงื่อนไขอย่างนี้เลยนะนะครับเพราะตัวรถมันเดิมๆเราก็แจ้งไว้ก่อนก่อนที่เราจะพาไปดูภายในเนาะ คิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วเอเวอเรสต์นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสีดำยางก็เป็น สอง ห้า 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 สิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับยางเดิมมาจากโรงงานช่วงล่างด้านหลังของเอเวอเรสต์ก็จะเป็นวัดลิงก์นะครับเป็นวัดลิงก์เอเวอเรสต์เป็นช่วงล่างเหมือนกันนะครับตัวเริ่มต้นก็เป็นวัดลิงก์นะ อันนี้ก็รอลูกค้าแหละลูกค้าออกไปเดี๋ยวลูกค้าจะไป wrap ใสเองนะครับก็เราก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ให้ทางผมทำก็ได้นะครับจะไปทำเองก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะ แก้มข้างนะ ตัวครอบกระจกจะเป็นดำเงานะครับ มีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตอนเราปลดล็อกหรือเราเปิดประตูนะครับมันก็จะช่วยให้เรามองเห็นเนาะมองเห็นข้างประตูเนี่ยเราจะได้ไม่เหยียบสิ่งสกปรกขึ้นไป นะครับ นี่มีเตือนจุดจุดอับจุดบอด blind spot นะเป็นไฟสีส้มนะไม่มีเสียงนะครับมีแต่ไฟนะฮะอ่าถ้าเกิดเราวิ่งมาปุ๊บมีรถมาด้านซ้ายอย่างนี้อยู่ข้างหลังเราไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมีรถอยู่ข้างหลังด้านซ้ายเราตัวนี้ก็จะกระพริบเพื่อเตือนไม่ให้เราออกนั่นเองนะครับ เราหลังคาเป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับใส่กันสาดแท้ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับคันนี้ลูกค้าอัปเกรดฟิล์มนะ นะครับอัปเกรดฟิล์มเนาะ ลูกค้ามีแบรนด์ของลูกค้ามาอยู่แล้วที่ใช้นะครับเนี่ยเราก็สามารถอัพได้นะครับ อ่ะคันนี้ลูกค้าไม่ใส่เบ้ารองมือเพราะเดี๋ยวจะไป wrap ใส นะครับ มือเปิดเป็นระบบ smart key ครับทัชล็อกรถกับมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว นะครับเราก็ล้วงเปิดได้เลยแล้วก็ล็อกรถได้เลยนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจมานั่งกดนะครับก็รวดเร็วสะดวกสบายปลอดภัยนะเราไม่ต้องมานั่งหากุญแจ บันไดดำครับ ให้ดูด้านข้างผมพยายามไม่จับรถนะครับผมต้องบอกก่อนเนาะผมพยายามไม่จับรถเพราะรถเป็นสีดำ เป็นแบบนี้ รถของเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับแล้วของเราเป็น AdBlue นะครับก็มีน้ำยานะครับ เราก็มีติดถังไปให้นะสามในสี่ของถังแล้วก็มีฟรีให้อีกสองแกลลอนนะครับหรือว่าพูดง่ายๆอีกหนึ่งถังนั่นเอง ก็ลูกค้าผมวิ่ง เอาที่เคยเจอน้อยสุด เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าโลนะครับมากสุด หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับนั่นเท่ากับว่ามันขึ้นอยู่กับเราขับ นะครับ อ่ะ เสาอากาศสั้นใส่แล้วด้านหลังเนาะก็มีไฟเบรกดวงที่สามน้ำล้างกระจกปัดกระจกไล่ฝ้าพวกนี้มีมาพร้อมฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับอ่ะแล้วก็ตรงตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งนะครับกล้องหลังเนาะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature ก็คือเป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ตัวเทนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาถ้าเป็นไทเทเนียมจะเป็นสีโครเมียมนะเขาก็จะมีต่างกันเล็กๆน้อยๆเนาะ ไฟตัดหมอกหลังมี นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีสี่จุดนะครับเห็นไหมเป็นเซ็นเซอร์ built-in สี่จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรก นะ คันนี้ใส่ผ้ายางแท้รวม ถาดสัมภาระนะครับของผมเนี่ยถ้าเป็นผ้ายางแท้เนี่ยมันจะมีถาดสัมภาระไปให้ด้วย อันนี้เปิดได้เพราะว่ามือไม่น่าจะโดนอยู่แล้ว หูยตกใจหมด <laughs> นะครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะคำว่าก๊อปแถมพยางแท้บางคนบอกว่าเฮ้ยพยางแท้พี่ไปเจอมามีแต่พยางข้างหน้ามันก็ไม่ผิดเนาะอันนั้นคือพยางแท้คือก็ตรงชื่อของเขาแต่ของผมเนี่ยครับผมมีให้ลูกค้าเลือกระหว่างพยาง ห้า ดี ก็คือที่มันเป็นเหมือนนวมเหมือนเบาะเราอะนะครับ ทั้งคันกับพยางแท้พยางแท้ผมเนี่ยจะมีถาดหลังอย่างนี้ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับนี่มีถาดหลังมีที่รองตรงนี้เห็นไหมนะครับผมบอกเลยนะครับชุดพยางแท้ผมแพงกว่า ห้า ดี เยอะนะครับเพราะผมมีข้างหลังให้นะครับผมก็มีมาตรฐานการขายของผมเนาะแล้วก็นี่แน่นอนครับเห็นเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยครับเต็มสูบนะครับชุดลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับนี่ บี แอนด์ โอ หมดเนาะนี่เต็มสูบเลย นี่เป็น บี แอนด์ โอ ไม่รู้จะพับยังไงเลยอาจจะแป๊บนึงนะครับ ให้น้องขับรถขึ้นมาก็ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ไอ้นั่นด้วยไม่ได้เตรียมรถนะครับให้ดูนะคันนี้ไม่ได้ใส่แต่ บี แอนด์ โอ นะคันนี้ใส่ซับวูฟเฟอร์ด้วย นะครับใส่ sub ด้วยนะครับแต่ sub เนี่ยคันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่ของ บี แอนด์ โอ ใช้ของเป็น เจ บี แอล นะครับเป็นของ เจ บี แอล เนาะนี่ ก็เนี่ยท่านใดสนใจจะติดแบบไหนอะผมได้หมดนะผมต้องบอกก่อนนะครับ คุณจะติด แพงติดตัวถูกลงมาย่อมลงมาอะไรยังไงได้หมดเลยนะเอา เอาที่เราชอบนะครับเอาตามงบประมาณของเรานะรถแต่งได้เรื่อยๆเติมได้เรื่อยๆนะครับอ่ะ เมื่อพามาดูตรงนี้แล้วนะครับนี่ มาดู ดูผมเก็บผมก็ไม่ค่อยอยากเปิดด้วยนะ <laughs> อ่ะสครับเพจแท้ นะครับสครับเพจแท้ นี่ของเราดูนะ เห็นไหมครับเราเก็บไว้ให้เลย เก็บไว้ให้ในหลุมเลย ไม่มีผลเกี่ยวกับคนนั่งทั้งตรงนี้นะ ไม่มีผลเกี่ยวกับทั้งคนนั่งข้างหน้า นะครับนี่ขออนุญาตนะครับอ่ะ ง่ายเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ เราทำให้เลย นะครับเรียบร้อยแน่นอน สครับเพจแท้นะข้างหน้าจะยาวแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะจะสั้นแบบนี้นะฮะ พวกไฟส่องป้ายทะเบียนผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะเห็นปะเป็น แอล อี ดี หมดนะครับลูกค้าผมได้ทุกคนนะครับ เอเวอเรสต์ได้เสาสั้นได้ซองกุญแจได้กระจกออโต้ทุกตำแหน่งได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะ ได้หมดทุกคนยางรองแก้วไม่มีคนไหนไม่ได้นะครับ ด้านหลังเอเวอเรสต์นะครับก็จะเป็นแอร์หลัง นะครับมีตัวปรับพัดลมแอร์หลังแล้วก็มีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่เนาะแอร์เนี่ยเราจะแยกเลยนะครับด้านหน้าเป็นอิสระแยกซ้ายขวาด้านหลังก็สามารถปรับได้นะฮะ ต้องค่อยๆเปิดหน่อยรถสีดำ นะครับเนี่ยพวกนี้ผมทำ auto ให้หมดแล้ว คือกด เหมือนพวกง่ายๆเหมือนตัวไทเทเนียมอะครับผมทำให้หมดนะครับรุ่นไหนทำได้ทำให้หมดนะครับทำไม่ได้แค่ short wheelbase นะ นะครับ ทำไม่ได้แค่ short wheelbase เพราะ cab มันก็เป็นของมันอยู่แล้วนะครับนอกนั้นสี่ประตูผมทำให้อย่างนี้หมดมือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับ ตอนเราเติมน้ำมันผมย้ำนะรถเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดเนี่ยตอนพี่เข้าไปที่ปั๊มเนี่ยครับ พี่จอดรถใส่เกียร์ P ดับเครื่องแล้วค่อยปลดล็อกเติมนะครับเกขึ้นแน่นอนนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางที่สำคัญเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ นะควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ แปรผันตามความเร็วเนาะเป็น push start ที่วางแก้วเปิดฝาท้ายเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังไฟหน้าเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับจากโรงงานเลย default เป็นอัตโนมัติเลยนะตัวนี้ก็ปรับเรื่องของแสงนะครับแสงจอเรือนไมล์กับจอกลางตอนมันปรับมันปรับ พร้อมกันลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระดับไฟหน้านะครับเบอร์ศูนย์เนี่ยคือ เขาเรียกระดับปกตินะครับ เบอร์สอง สาม สี่มันจะทำให้ไฟหน้ามันต่ำลงนะครับเผื่อกรณีที่พี่บรรทุกแล้วหน้าลอยนะครับเราก็กดอย่างนี้อ่ะ มาดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ จอนะครับแปดนิ้ว นะครับ จอกลางสิบสองนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับ รองรับ Ford Pass รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเก๊เป็นสองชั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น center เนาะก็เปลี่ยนแล้วเป็นของ บี แอนด์ โอ นะครับ ไม่กล้าเปิดอ่ะกลัวลิขสิทธิ์มากเลย แอร์อิสระนะครับเหมือนที่บอกมี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C นะครับพวกนี้ผมมีให้หมดอยู่แล้วนะครับ แล้วนี่ก็เกียร์ นะครับหก speed เล่น manual ได้บวกลบนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีระบบ auto start stop นะเพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่อ Euro Five นะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับโหมดการขับขี่ก็เนี่ยครับโหมดประหยัด เนี่ยโหมดลากพ่วงนะครับถนนลื่น นะครับมีหมดเนาะทุกโหมดก็สามารถขับแล้วเปลี่ยนได้เลย นะครับสามารถขับแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหนัง นะครับและเอเวอเรสต์เนี่ยข้อดีของเอเวอเรสต์ในช่องเนี้ยก็จะมียางรองนะครับมีแผ่นวางของข้างบนอยู่แล้วนะ มีเตือนการหลับในนะครับรถคันนี้มีระบบเตือนการหลับในด้วย เนาะ คันนี้ก็พามาดูนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ นะครับก็สามารถแต่งได้นะคะอย่างอะไรที่อยากจะแต่งในศูนย์อะไรที่จะมาแต่งที่หลังอะไรที่จะตามมาได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกับขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ